ผมว่าจะสอยมะพร้าว มะพร้าวต้นนี้มันมีแต่มะพร้าวอ่อนๆ นี่มะพร้าวน้ำหอมนะฮะ แต่ดกมาก เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวผมจะไปสอยอีกต้นหนึ่ง อีกต้นก็ไม่แก่เหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่า อันนั้น มะพร้าวจะลูกใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็นมะพร้าวลูกเล็ก ดูแล้วมันไม่แก่เนาะ ถ้าแก่มันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลนิดๆ อันนี้เอากินน้ำหวานน่าจะดี เดี๋ยวผมจะเอาทลายนี่เนี่ย อันนี้มันน่าจะอ่อน อ่อนเราก็เอาไว้กินน้ำเนาะ เนี่ยผมจะเอาอันนี้ เนี่ยผมจะเอาทลายนี้ลง รู้สึกว่าลูกมันจะโตกว่าเขา วิธีก็ไม่ได้ยากนะ วิธีการเอาลงอ่ะ ผมจะใช้เลื่อยนะ ของผมมีเลื่อย นี่ได้ทั้งหมด5ลูก เดี๋ยวไปดูมะพร้าวแก่กัน ต้นนี้เอาไว้ก่อน พอแค่นี้ ทุกคนมาดูมะพร้าวต้นนี้ ทลายไหนฮะ มันแก่ <laughs> มันสูงดูไม่ออก ผมว่า อ๋อทลายโน้น มีมะพร้าว มีมะพร้าวแห้งอยู่ แล้วก็น่าจะเป็นทลายนั่นแหละ แต่ปัญหาก็คือมันสูงจะเอาไงดี ไอ้ตรงนี้ เป็นมะพร้าวแห้งอยู่ แสดงว่าทลายนี้น่าจะแก่นะ เดี๋ยวลองสอยดูว่าจะถึงหรือเปล่า นี่มะพร้าวแก่มันก็จะลูกใหญ่ เนี่ย มะพร้าวแก่เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ ข้างในก็จะเป็นสีดำ กะลาจะเป็นสีดำนะฮะ ถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะบอกว่ากะโหลงมันจะเป็นสีดำ กะโหลงถ้าเป็นสีดำก็แสดงว่ามันแก่ ภาคเหนือก็บอกกะลาต้องเป็นสีดำนะ แบบนี้ เป็นมะพร้าวลูกใหญ่มากนะฮะ วันนี้ได้มา2ลูก แต่ลูกอ่อน ได้มาทลายหนึ่งก็ อ่อนหมดอันนั้นเอาไว้กินน้ำนะครับผม เดี๋ยวจะมาแกะดูข้างในกัน อันนี้มะพร้าวน้ำหอม เนี่ยเนื้อกำลังดีเลยฮะ เนี่ยเนื้อกำลังดี น่าจะอร่อย อันนี้มะพร้าวใหญ่ มะพร้าวลูกใหญ่ที่มันแก่เนี่ยผมจะเอาขูดนะ ดูเนื้อเขาหนามากเลยนะฮะ เนี่ยเนื้อเขามาหนามากถือว่าโอเคนะ แสดงว่าผมตาถึงนะ ฮะขูดแบบโบราณนะครับ ขูดแบบโบราณ ผมเป็นคนโบราณนะฮะ